สวัสดีทุกคนค่ะ ต่อกันที่ชาวราศีมังกรแม่ธาตุดินนะคะ ครึ่งเดือนหลังค่ะ วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เราอ่านดวงดาวของวันสิ้นปีค่ะ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เราแบ่ง เป็นคนมี อันนี้คือคนมีประเด็นนะ คนโสดก่อนค่ะ คนโสดแล้วก็คำแนะนำนะคะ คนมีประเด็น คนมีคู่ คนสถานะไม่ชัดเจนนะคะ อยู่ ตรงนี้นะคะ แล้วก็คำแนะนำ เป็นการอ่านภาพรวมกว้างนะ นะคะ ภาพรวมกว้างค่ะ ถ้าจะให้ตรงประเด็นที่ดวงใครก็ดวงท่านนะคะ มาขอคำปรึกษาส่วนตัวเนี่ยนะคะ อันนี้คือภาพรวมกว้างของชาวราศีมังกร แม่ธาตุดิน ถ้าตรง บ้างก็จับเป็นประเด็นสำคัญเพื่อ เป็นการวางแผนชีวิตต่อยอดต่อไปนะคะ มาร่วมเดินทางไปด้วยกันค่ะ เล่าเรื่องราวครึ่งเดือนสุดท้ายนะคะของเดือนธันวาคม การงานล่ะค่ะ ทำงานเหน็ดหนักเหนื่อยมากล่ะค่ะ สู้จนขาดใจเลยนะ แต่ก็ ประสบความสำเร็จโชคดีที่สุดเลยค่ะ ได้ ทำงานที่ตนเองเชี่ยวชาญชำนาญนะคะ เป็นคนขยันมุ่งมั่นแข็งขันกับการงานหน้าที่รับผิดชอบ ก็ได้ เดินทางได้ข่าวจากไกลๆนะคะ ตั้งแต่ หนุ่มสาว จน เข้าสู่ วัย วัยที่ประสบความสำเร็จนะคะ รุ่งเรือง มีสติปัญญาแตกฉาน สิ่งที่ได้มาจากประสบการณ์สมัย ที่มีพลังมากมาย จนถึงณ ปัจจุบันกรรมนี้นะคะ ก็ได้ประสบการณ์วิชาความรู้นะ อันนี้คือดาวตัวแทนของการค้าขาย การใช้สติปัญญา เชี่ยวชาญชำนาญแตกฉานนะคะ เป็นผู้ ได้ผ่านอุปสรรคปัญหานะคะต่อสู้ค้าขายมามากมายก็ ที่ผ่านมา ก็ทำให้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ ตัวแทนของการค้าขายนะคะมาทับลัคนาค่ะดาวพุธทับลัคนา พุธพูดคุยสติปัญญา แตกฉานเชี่ยวชาญในงาน ก็มาพบกับ ดาวเสาร์ที่ทับลัคมาก่อนแล้วตั้งแต่ ห้า ธันวาคม หกสาม ถึง หนึ่ง มีนาคม หกหก นะคะ พุธกับเสาร์ก็คือ ดาว สมผลนะคะเกื้อกูลอุปถัมภ์กันและกันค่ะดาวคู่นี้เกื้อกูลในเรื่องการที่ ทำมาค้าขายก็ได้รับผู้อุปถัมภ์นะคะทำมาค้าขายก็แตกฉาน ด้วยการ ต่อสู้เพื่อให้ได้มาโชคดีจากการที่ขยันไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคนะคะ ก็ได้รับความสำเร็จรุ่งเรืองนะคะก็เดินทางค้าขายก็ได้ใช้สติปัญญาแคล่วคล่องว่องไว ผ่านประสบการณ์มานะคำพูดนี้มี ไหวพริบแคล่วคล่องว่องไวนะใช้คำพูดติดต่อ แคล่วคล่องมากเลยค่ะการเดินทางที่ประจรลงเท้าก็ได้ปรับเปลี่ยนตนเองใหม่เข้ากับ ลูกค้าที่มาสนับสนุนการเงินนะการเงินนี้ที่ได้มาก็ได้แบ่งไปทำงานบุญงานกุศลได้พบกับ แม่ๆทั้งหลายนะคะนารีอุปถัมภ์นะการงานก็ได้พบ คุณแม่แม่คุณทุนหัวทั้งหลายมาสนับสนุนการค้ากับการลงทุนที่ตนเองมีไหวพริบแคล่วคล่อง ว่องไวปฏิภาณไหวพริบนี้ดีมากทำมาค้าขายสนุกสนานค่ะ เป็นคนสนุกกับการงานอาชีพที่ทำมายาวนานนะคะก็รอดปลอดภัยมีการเงินเข้ามาก็แบ่งไปทำบุญก็ยิ่งได้ เสริม การงานให้มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้การงานนี้ก็ ตนเองนะก็ได้ พบกับการลงทุนที่ ดูแลเอาใจใส่ได้ดีมากค่ะนะโดยเฉพาะเป็นงานสองงานเลยค่ะอันนี้ก็งานสุขภาพนะคะ ปรึกษาให้ความรู้วิชาการดูแลสุขภาพแล้วก็เป็นงานที่ดูแล เอาใจใส่ นะคะมีการลงทุนงานพิเศษด้วยค่ะก็เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับ ใครนะคะดูแลรับผิดชอบหน้าที่ของตนเองไม่ประมาทในการ ทำการงานและการหารายได้นะคะก็แคล้วคลาดปลอดภัยคำแนะนำให้กับคนโสดนะคะ คนโสดนี่ก็ มุ่งไปที่ธุรกิจการงานนะคะก็ได้รับชัยชนะความสำเร็จนะคะ The Sun นี่ก็ตัวแทนของยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่ได้ทำใน งานที่เกี่ยวข้องกับงาน แบกหามค่ะชอบทำงานแบกหามหนักเหนื่อยแล้วก็ได้รับความสำเร็จ ดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนพฤหัสนะคะอาทิตย์เป็นมิตรกับครู สิบหก ธันวาคมนี้ มีความรุ่งเรืองกับงานออนไลน์งานใกล้ๆนะคะธุรกิจมั่นคงธุรกิจเล็กๆของตนเอง นะคะก็ได้ พบกับ เพื่อนเก่านะเพื่อนเก่านั้นก็ อ่า ก็เป็นคนในอดีตนะนะพูดไปไกลหน่อยก็คือคนในอดีตชาตินะ มาเจอเจอกันเป็นรักออนไลน์นะคะตนเองก็ไปพบกับ คนเก่านะ ก็ส่วนใหญ่แล้วชาวมังกรก็มุ่งไปที่งานหนักเหนื่อยแบกหามมีการเงิน มั่นคงได้เก็บออมนะคะได้รับ ชัยชนะ จากการลงทุนธุรกิจเล็กๆของตนเองสดใสพร้อมกับ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักนะคะ ได้รับความสำเร็จทุกประการจากสิ่งที่ได้มานะคะจาก การลงทุน ที่ทำมาเหน็ดเหนื่อยมายาวนานนะคะมีการเงินเก็บออม เป็นคนที่ เก่งในการงานนะเป็นหัวหน้างานงานนี้ก็ได้ ทำงานเกี่ยวข้องกับคำพูดงานออนไลน์นะคะสิ่งที่ได้มาก็ทำให้ ประสบความสำเร็จ รุ่งเรืองนะคะอันนี้ก็คือดาวตัวแทนของการพูดออนไลน์ติดต่อค้าขายใกล้ไกลนี่ก็ มาทับลัคนาก็ได้ มีความคิด สร้างสรรค์คิดแล้วลงมือทำนะอันนี้ก็เป็นคนที่ชอบถือศีลสวดมนต์ภาวนายิ่งทำให้ตนเอง ได้พบกับ ความสำเร็จนะคะความสุขสงบมาเยือนนะได้ลาภลาภใหญ่มีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่มั่นคงจากเลือดลมแข็งขันขยันของตนเองนะคะถ้าในเรื่อง คู่ก็มาเกี่ยวข้อง กับลาภผล นะไปเจอ ไปเจอคนไกลนะคนไกลนั้นก็เขา เป็นคน อ่า คนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ อ่าก็ จบสิ้นกันไปนะคะอ่าไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ บุญไม่สัมพันธ์กันนะคะโชคดีของชาวมังกรค่ะ ไปเจอ คนไกลที่ มีคู่แล้วนะคะอ่า เขาก็ ยังคงนะหมุนเวียน มาส่อง ตามออนไลน์นะ ชาวคนมีคู่นะคะ คนมีคู่นี่ก็ เป็นคนที่ เริ่มทำอะไรแล้วทำด้วยความ มุ่งมั่นตั้งใจก็ได้ลาภใหญ่นะคะมีบุญบารมีที่เข้มแข็ง ลาภใหญ่นั้น ก็ได้จากแหล่งที่ตนเองลงทุนมายาวนานนะคะ เป็นคนที่มีบุคลิกน่าเชื่อถือนะคะเป็นคนที่ลงทุน ทำการค้าแล้วประสบความสำเร็จ เป็นผู้นำค่ะบุคลิกเข้มแข็งนะคะ อันนี้ ญาติมิตรพี่น้อง ยอมรับค่ะยกให้เป็นพี่ชายอะไรนะคะ มีความสามารถนะ เกี่ยวข้องกับญาติมิตรพี่น้องเพื่อนร่วมงานนี้ก็เป็นผู้มีประสบการณ์เก่งในความสามารถกันทั้งนั้นนะการลงทุนของมังกร นะ ก็ เดวิลนี่ก็คือการเงินนะได้การเงินมาจากการลงทุนที่มุ่งมั่นตั้งใจ มีการค้าเข้ามาสม่ำเสมอมีคู่ค้ามาติดต่อร่วมงานด้วยตนเองก็ มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะะก็ไปเจอกับรักซ้อนนะไปเจอคนเจ้าชู้มีคู่แล้วนะ เจ้าชู้หลายใจมีคนรักหลายคนนะชาวมังกรผู้รู้ทันเล่ห์เหลี่ยม ก็มุ่งไปที่การงานก็สำเร็จกับการงานทางไกลงานออนไลน์ งานสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ ก็ ตั้งแต่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ประสบความสำเร็จมากเลยค่ะจากงานทางไกล งานออนไลน์ค่ะเป็นบุคคล ที่ ได้อะไรมาจาก ความเข้มแข็งมีบุญอำนาจบารมีนะคะ อันนี้ เพื่อนๆยกให้เป็น พี่เป็นพ่อแล้วนะเป็นนักปกครองที่ดีค่ะ ตรงไปตรงมานะ อันนี้ ก็ไปเกี่ยวข้องกับ คนไกลนะคะก็ห่างไกลกันไปแล้วนะไปเจอมีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะ เป็นคนที่ ผ่านการสมรักสมรสมาแล้วนะก็ ยังหวานโปรยเสน่ห์ต่อไปนะ ชาวมังกรไปเจอ คนที่ นะยังไม่พอในเรื่องของสิ่งที่ปรารถนานะ เจ้าชู้ค่ะ อ่ะก็มีคนมาแอบรักนะแอบหมายปรองอ่ะแต่ชาวมังกรผู้มุ่งมั่นไล่ล่าฝันให้เป็นจริงนี่ก็สำเร็จนะโชคดี จากความขยันมุ่งมั่นนะฝันเป็นจริงก็คือในเรื่องธุรกิจการค้าใช้สติปัญญาสมองนะประสบการณ์ที่เราเรียนมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่นี้นะคะอ่ะก็ไปพบ กับ คนมาแอบรักไม่น่าไว้วางใจนะก็ ไม่ใช่สิ่งที่ชาวมังกร มุ่งมั่นนะสิ่งที่มุ่งมั่นที่สุดคือความโชคดีไปถึงบั้นปลายของชีวิตก็คือ มีพลังในการหาการเงินรายได้นะคะการเงินได้ก้อนโตเลยค่ะจากการค้าค่ะ ดาวพฤหัสนะคะคือดาวดวงใหญ่นะได้เงินก้อนโตจากการค้า ใกล้ๆแล้วก็ได้ พบกับความสำเร็จนะ นักไล่ล่าฝันทำให้ตนเองมีความสุขสำเร็จ จนถึงบั้นปลายของชีวิตก็คือการเงินที่มีพลังในการหาต่อไปอันนี้มีโอกาสได้รถบ้านที่ดินนะคะด้วย ความโชคดีของตนเองจากการลงมือทำนะฝันเป็นจริงนะคะ แต่ในเรื่องของ คู่นะคะไปเจอคนที่ไม่ชัดเจนนะคะไปเจอคนที่มีลูกแล้วนะคะมีบุตรแล้วค่ะเป็นคนทางไกลอ่ะมีเกณฑ์ เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะ นะเนี่ย ทั้งคนโสดและคนมีประเด็นไปเจอคน มีวัยมากกว่านะ อ่า ก็เขาก็มา เย้าแย่หยอกล้อเล่นนะเขามีคู่แล้วค่ะ ผ่านการหย่าร้างมาแล้วค่ะอันนี้ มีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะคะชาวมังกรผู้ขยันนะคะแตกฉาน คนโสดนี่ก็โสดสมถะสันโดษมายาวนานค้นพบตัวตนของตนเอง มุ่งมั่นในที่การงานนะคะ เป็นแม่งานการงานนี้ ก็มีนารีอุปถัมภ์ตนเองก็ เป็น คุณแม่คุณพ่อที่ให้ความรักเมตตาที่อบอุ่นนะคะ อ่ะอันนี้ ก็ พบว่า พ่อกับแม่มาเจอกันนะอ่าแต่ มี นะบุญธรรมกรรมแต่ง ไม่สัมพันธ์กันค่ะ ไม่มีเหตุบังเอิญนะคะสำหรับชาวมังกร ผู้ มุ่งมั่นไปที่การงาน นะคะก็ ใช้ชีวิตโสดสมถะสันโดษมายาวนานนะประสบความสำเร็จกับธุรกิจเล็กๆของตนเองที่มั่นคงค่ะ คำแนะนำให้กับ คนโสดและคนมีประเด็นนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยก็ปล่อยวางนะคะ มาขอคำปรึกษา เรื่องราวชีวิตค่ะ การงานการเงินความรัก นัดเวลามาได้ค่ะ ให้ชาลีแองเจิลให้คำแนะนำนะคะ คนมีประเด็นก็มีความสุขดีกับ นะดูหนังฟังเพลงนะคะ มีโลกจินตนาการกว้างไกลโชคดีก็ มาทำการเงินก่อเกิดรายได้ งาน ปิดทองหลังพระนะคะ compassion อะไรนะ compassion นะปรองดองเมตตาตนเองเมตตาตนเองก็แผ่ออกไป นะเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาค่ะเป็นผู้ให้ที่ดีค่ะ ก็แบ่งออกไปก็ได้รับความรักเคารพตอบแทนกลับมาค่ะ กลมเกลียวกับญาติมิตรพี่น้องค่ะ คน อบอุ่นจิตใจดีมีเมตตาค่ะ Forgiveness นะคะคนเรามาเรียนรู้จักกันไม่ใช่เหตุบังเอิญนะคะ อันนี้ก็ อโหสิกรรมต่อกันค่ะ forgiveness นะไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตกันนะ คนที่เข้มแข็งเท่านั้น ที่จะ อโหสิกรรมให้อภัย ที่ตนเองก่อน ก็จะพบกับความสุขสงบสันติสุขค่ะ เลิกรักกันและกันความรักเยียวยาได้ทุกสิ่งนะคะอันนี้เป็นผู้ให้นะคะ เป็นนักปกครอง เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ดีค่ะรุ่งเรืองนะคะความสุขสงบนะคะตัวแทน ของความสุขสงบสันติสุขไปทับลัคนา ก็พบกับ การ ที่ สามารถเยียวยาตนเองและเยียวยาจิตใจของผู้อื่นได้ด้วยความรักและเมตตา แผ่ออกไปให้กับ ตนเองก่อนแล้วก็ญาติมิตรนะคะ อดีตนะคะ กลมเกลียวกับญาติมิตรพี่น้องดี เข้าสู่ปัจจุบันให้อภัยค่ะ ไม่มีใคร ทำร้ายใครได้นอกจากตัวเราเองนะ การให้อภัยก็คือได้เยียวยา รักษาตนเอง และ แสดงออกมาด้วยความเบิกบานสดใส นะคะ ดังดวงตะวันฉายแสงสดใสนะคะคิดบวกโลกสวยแล้วก็สู่อนาคตที่ ให้ ความรักนะคะ เป็นคน ที่อบอุ่นค่ะ ยินดีกับชาวราศีมังกรนะคะส่งท้าย ปีเข้าสู่ปีถัดไปด้วยความรักแผ่ออกไปให้ไพศาลค่ะ